สวัสดีครับ เมื่อวานแอดมินทำคลิปตั้งคำถามไปว่ายูเครนตัดสินใจพลาดหรือไม่ที่ไปบุกภูมิภาคเคิร์สเรื่องนี้จริงๆมันมีเหตุผลมากมายที่ต้องพิจารณานะครับ คุยกันด้วยเหตุและผล คนส่วนมากรู้ว่ารัสเซียเป็นคนผิดที่ไปบุกรุกรานยูเครน และคนส่วนน้อยนะครับ ที่จะรู้ว่ารัสเซียเป็นหนึ่งในสมาชิกถาวรของ ยู เอ็น มีข้อตกลงมากมายระหว่างมหาอำนาจ แอดมินเคยอธิบายไปแล้ว แน่นอนว่ารัสเซียได้เปรียบทางการเมืองทุกอย่าง และทางตะวันตกพยายามหาช่องทางช่วยเหลือยูเครนเท่าที่ทำได้โดยไม่ผิดข้อตกลงมากมายที่ทำไว้กับรัสเซียนะครับ เหตุการณ์ผ่านมาสองปีกว่าแล้ว ผู้ชมก็ต้องมองออกแล้วว่าสารพัดข้อตกลงเหตุผลที่แอดมินพยายามอธิบายไป มันมีอยู่จริงนะครับ ตะวันตกยกทัพทำสงครามกับรัสเซียไม่ได้ ไม่ว่ารัสเซียจะเกเรแค่ไหนก็ตาม เพราะว่ามันคานอำนาจกันอยู่ ด้วยระเบียบโลกจากสมาชิกถาวรของ ยู เอ็น และเช่นกันครับ รัสเซียจะไปบุกโจมตีสหรัฐ อังกฤษ ฝรั่งเศส จีน ไม่ได้ นี่คือพื้นฐานความเข้าใจการเมืองโลก กรณีของรัสเซียบุกยูเครนอาศัยช่องว่างสถานะของยูเครน อาศัยความต้องการของปูติน อาศัยสถานะความเป็นสมาชิกถาวรของรัสเซีย แม้ว่าสหรัฐกับอังกฤษจะมีสัญญาคุ้มครองยูเครน แต่ว่าเป็นสัญญาแบบหลวมๆ ไม่รัดกุมเท่าสมาชิกข้อตกลงห้าชาตินะครับ นั่นคือเหตุผลที่มีข้อจำกัดในการช่วยเหลือยูเครน แต่ว่าสหรัฐกับตะวันตกก็หาช่องทางช่วยเหลือยูเครนอย่างระมัดระวัง นี่คือความช่วยเหลือทางการทหารนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สหรัฐกับตะวันตกจัดการรัสเซียได้แบบเต็มที่ก็คือทางเศรษฐกิจ มีการคว่ำบาตร มีการยึดทรัพย์ อันนี้ต้องทำความเข้าใจแล้วก็แยกแยะตรงนี้นะครับ แอดมินยกตัวอย่างนะครับ แอดมินอธิบายเรื่องไครเมีย ซึ่งมันซับซ้อนทางกฎหมาย ยูเครนเข้าไปยึดไม่ได้ เพราะว่าทำประชามติไปอยู่กับรัสเซียแล้ว แต่ว่าการที่ยูเครนโจมตีได้ก็มีช่องทางก็คือ โจมตีที่มั่นทางการทหารที่เป็นฐานโจมตียูเครน โจมตีได้เฉพาะที่มั่น แล้วก็ยุทโธปกรณ์ทางการทหารเท่านั้นนะครับ ข้อนี้อยู่ในกฎหมายระหว่างประเทศที่มันยิบย่อยมาก สรุปยูเครนโจมตีนอกประเทศได้ก็เพื่อป้องกันตัวเองเท่านั้น แต่ต้องไม่ไปโจมตีพลเรือนนะครับ ถ้ามีหลักฐานมีการสอบสวน ยูเครนก็จะเจอการคว่ำบาตรเหมือนกับที่รัสเซียโดน การโจมตีนอกประเทศได้เป็นกฎหมายของสมาชิกทั่วไป แต่ว่าสมาชิกถาวรมีกฎหมายมีการป้องกันพิเศษ แน่นอนว่าสมาชิกถาวรห้าชาติต้องสร้างกฎหมายคุ้มครองตัวเองอย่างดีอยู่แล้ว เหนือกว่ากฎทั่วไปเป็นกฎพิเศษ และประเทศสมาชิกถาวร ยู เอ็น ล้วนมีอาวุธนิวเคลียร์ แน่นอนว่าต้องกำหนดเงื่อนไขการนำมาใช้ประโยชน์ ก็เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะครับ แต่ก็มีสนธิสัญญากันระหว่างมหาอำนาจ เพื่อให้เอามาใช้ได้ยากขึ้น แอดมินเคยอ่านเจอว่าถ้าสมาชิกถาวร ยู เอ็น ถูกโจมตี สามารถใช้กำลังทางการทหารได้เลยนะครับ ไม่ต้องขออนุญาต หรือว่าขอเสียงสนับสนุนจาก ยู เอ็น เอส ซี และก็มีสิทธิ์ใช้อาวุธนิวเคลียร์ได้ ยกกรณีตัวอย่างนะครับ นายวันวันสหรัฐไปบุกอัฟกานิสถานได้เลย เพราะว่าถูกโจมตีตรงๆ อังกฤษบุกอาร์เจนตินาได้เลยนะครับ ในกรณีเกาะฟอล์กแลนด์ แต่ก็ไม่ถึงขั้นใช้อาวุธร้ายแรง ส่วนรัสเซียส่วนมากไปบุกเขาก่อน เป็นมาตั้งแต่ยุคโซเวียตแล้วนะครับ แต่รัสเซียก็ตั้งเงื่อนไขไว้ว่า ถ้าถูกลุกรานจนเป็นภัยต่อการคงอยู่ของรัสเซีย ก็สามารถใช้อาวุธร้ายแรงได้ และรัสเซียมีคติที่ว่าถ้าโลกนี้ไม่มีรัสเซีย ก็ไม่จำเป็นต้องมีโลกใบนี้หมายถึงอะไรล่ะครับ ก็หมายถึงถ้าหากว่ารัสเซียจะล่มสลายไป ไม่ว่ากรณีใดก็ตาม จะกดปุ่มทำลายโลกไปเลย ไม่ให้ใครได้ดีนะครับ อาจจะดูอันธพาล แต่ว่ามันเป็นวิธีการทำให้รัสเซียอยู่รอดได้ดีขึ้น มีนิวเคลียร์ก็มีอำนาจในการต่อรองนะครับ ในตอนที่สหรัฐคว่ำบาตรรัสเซียหนัก ฝรั่งเศสออกมาเตือนว่าอย่าบีบรัสเซียจนหมดหนทาง ก็เพื่อไม่ให้รัสเซียล้มจนคิดใช้อาวุธร้ายแรงนะครับ ปัจจุบันตะวันตกก็ไม่ได้คว่ำบาตรรัสเซียทุกอย่าง มีการผ่อนปลนบ้าง อย่างก๊าซและก็น้ำมัน รัสเซียก็ส่งขายยุโรปอยู่นะครับ อาจจะน้อยกว่าเดิมแต่ก่อนบ้าง แต่ก็พออยู่ได้ และรัสเซียก็จำเป็นต้องขายเอาเงินมาประทังชีวิต นั่นคือสาเหตุที่ยุโรปไม่ได้เดือดร้อนเรื่องพลังงานมากนัก คนไม่รู้เรื่องนี้ก็จะคิดว่ายุโรปจะเดือดร้อนหนัก ที่ไหนได้รัสเซียจำเป็นต้องขายเช่นกันนะครับ ก็เป็นเพราะว่าการประนีประนอม แม้รัสเซียจะเกเรมาก แต่ว่าต้องจำใจนะครับ บีบรัสเซียมากเกินไปไม่ได้ และรัสเซียต้องไม่หักกับตะวันตกมากไป ฮึดฮัดพอประมาณ เพราะว่าตะวันตกก็มีนิวเคลียร์เช่นกัน และนั่นก็คือเรื่องราวนะครับ ทีนี้มาเรื่องรัสเซียกับยูเครน แอดมินวิเคราะห์ไปแล้วนะครับ ว่าสหรัฐช่วยยูเครนตามข้อตกลง ไม่ได้ช่วยแบบมากนัก เพื่อดึงให้ไปถึงการเจรจา สหรัฐต้องการต้านรัสเซียไว้ ให้ยูเครนเสียเปรียบน้อยที่สุดบนโต๊ะเจรจา เราจึงเห็นสถานการณ์นี้เป็นแบบนี้ และสิ่งที่สหรัฐเน้นสุดก็คือ ห้ามนำอาวุธตะวันตกไปโจมตีในเขตของรัสเซีย ก็เพื่อรักษาระดับของสงคราม ตอนนี้สหรัฐกับรัสเซียคุยกันหลังบ้านตลอดเวลาอยู่แล้ว เกลี้ยกล่อมกันไปนะครับ รัสเซียก็ไม่ได้ตัดทางการทูตกับใคร นี่คือการเมืองโลก รัสเซียแค่ต้องการพื้นที่ออกสู่ทะเล ต่อท่อก๊าซเข้ายุโรปผ่านตุรกี ปูตินต้องการทำลายข้อจำกัดตรงนี้เท่านั้น ก่อนที่ปูตินจะจากไปนะครับ รัสเซียประเทศใหญ่ก็จริง แต่ว่าทางออกสู่ทะเลน้ำอุ่นนี่น้อยมาก ในอดีตรัสเซียไม่มีทางออกทะเลน้ำอุ่นที่เดินเรือได้สะดวกเลยนะครับ เพราะว่าบรรพบุรุษต้องการปิดตัว และก็ปลอดภัยจากการลุกราน จนพระเจ้าปีเตอร์รวบรวมกำลังเข้ายึดเมืองท่าจากสวีเดน ตอนแรกก็มีคนคัดค้านไม่เห็นด้วย แต่ว่าพระเจ้าปีเตอร์ก็ยึดมาจนได้นะครับ แล้วก็เป็นเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก เป็นท่าเรือสำคัญแห่งเดียวของรัสเซียที่ค้าขายกับยุโรปผ่านทะเลบอลติก และพระเจ้าปีเตอร์ก็ถูกยกย่องให้เป็นมหาราชเป็นวีรบุรุษ แต่ว่าทางออกสู่ทะเลตรงนั้นมีเดนมาร์กขวางทางน้ำอยู่ ถ้ามีปัญหาอะไรนะครับ เดนมาร์กปิดทางออกแน่ และรัสเซียจะไม่มีทางออกสู่ทะเล ส่วนทะเลตอนเหนือก็มีแต่น้ำแข็งเข้าออกลำบากมากก็ต้องหาทางออกมาทางตอนใต้อันดับแรกมาผนวกแหลมไครเมียปูตินเทียบตัวเองกับพระเจ้าปีเตอร์มหาราชเพราะว่าถ้าทำสำเร็จรัสเซียก็จะได้ประโยชน์สืบไปนั่นเป็นเหตุผลที่ปูตินต้องทำนะครับปูตินอาจจะพูดในใจว่าถ้าผมไม่ทำแล้วใครจะทำแต่ว่าทางออกจากทะเลดำตรงนั้นมันต้องผ่านช่องแคบบอสฟอรัสของตุรกีซึ่งก็เป็นชาติเนโตรัสเซียต้องเข้าหาตุรกีพยายามแยกตุรกีออกจากเนโตเพื่อทางสะดวกในการออกทะเลใหญ่แต่รัสเซียต้องเข้าหาอียิปต์ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเจ้าของคลองสุเอซเข้าสู่เอเชียแต่ว่ายังไม่จบช่องแคบยิบรอตาเข้ามหาสมุทรแอตแลนติกอังกฤษนี่คุมอยู่นะครับรัสเซียจึงมาช่วยซีเรียแลกกับการตั้งฐานทัพเรื่องราวมันเกี่ยวพันกันไปหมดเรื่องวุ่นๆแถวนั้นก็มาจากรัสเซียต้องการทางออกสู่ทะเลใหญ่นะครับ เมื่อเรื่องราวของสหรัฐที่มีแนวทางกับยูเครนแบบนั้นก็คือให้เจรจาแต่มันก็แสดงหรือว่าพูดตรงๆกับยูเครนไม่ได้เพราะว่ายูเครนไม่ยอมอยากสู้ขออาวุธสหรัฐสหรัฐก็ช่วยแต่ว่ามีข้อจำกัดแอดมินจะเล่าเรื่องหนึ่งนะครับก็คือมีอดีต ซี ไอ เอ และก็เป็นอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศผู้มีผลงานบริหารจัดการการต่อต้านคอมมิวนิสต์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเฮนรี่คิสซิงเจอร์ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วนะครับก่อนเสียชีวิตคิสซิงเจอร์แนะนำให้ยูเครนเจรจาทำให้ยูเครนไม่พอใจระดับปรมาจารย์อย่างคิสซิงเจอร์พูดมันย่อมมีผลกับนโยบายของรัฐบาลสหรัฐนี่อยู่แล้วต่อมาเป็นอีลอนมัสก์ละครับก็พูดว่ายูเครนนี่ควรเจรจาแน่นอนว่ายูเครนไม่พอใจซึ่งอีลอนมัสก์เป็นคนส่งดาวเทียมสตาร์ลิงก์ให้กับยูเครนใช้ฟรีตอนหลังมามีข่าวว่ารัสเซียก็เข้าถึงสตาร์ลิงก์เหมือนกันแอดมินคิดว่ารัฐบาลของสหรัฐมีขอบเขตในการช่วยเหลือยูเครนนี่อยู่แล้ว แต่การที่ยูเครนบุกเข้าไปยึดภูมิภาคเคิร์สของรัสเซียแน่นอนว่ามันล้ำเส้นของสหรัฐที่วางไว้มันคุยกันยากขึ้นแอดมินเข้าใจความรู้สึกของยูเครนที่อยากตอบโต้รัสเซียประธานาธิบดีของยูเครนออกมาบอกว่าอยากให้รัสเซียรู้ถึงความรู้สึกของการถูกบุกรุกและก็ต้องการทวงความยุติธรรมให้กับยูเครนประมาณว่าหนามยอกเอาหนามบ่งหรือว่าเกลือจิ้มเกลือมันก็ฟังดูสะใจในระดับประชาชนแต่ว่าในระดับนโยบายแล้วมันเป็นการไม่มีวุฒิภาวะนะครับแน่นอนว่ารัสเซียบุกยูเครนโดนคว่ำบาตรการค้าการทหารและก็การเงินแล้วยูเครนบุกรัสเซียมันก็ผิดเหมือนกันนะครับรัสเซียเรียกร้องแน่แล้วคนช่วยก็จะช่วยลำบากยุโรปมาตรฐานสูงด้วยอาจจะระงับการช่วยเหลือยูเครน ยิ่งถ้าประชาชนชาวรัสเซียมีการเสียชีวิตยูเครนต้องรับผิดชอบจะบอกว่าเขามาบุกก่อนแล้วบุกคืนไม่ได้นะครับแอดมินเป็นห่วงตรงนี้กลัวว่ายูเครนจะถูกตัดความช่วยเหลือมันได้ไม่คุ้มเสียอันนี้ถ้ายุโรปปล่อยมือแล้วไม่ช่วยแล้วให้สู้กันเองยูเครนเสียเปรียบเพิ่มเข้าไปอีกนะครับขนาดอิสราเอลโดนบุกก่อนแล้วอิสราเอลบุกคืนแต่ว่าเยอะเกินยุโรปตัดความช่วยเหลือไปเลยนะครับมันมีมาตรฐานอยู่แต่ว่าอิสราเอลไม่ได้รับผลกระทบมากนักแล้วยูเครนล่ะถ้าโดนตัดความช่วยเหลือจะเป็นอย่างไรจะยืนได้นานไหม แอดมินมองว่ารัสเซียกำลังแย่ ถ้ายูเครนเล่นในเกมยังมีโอกาส แต่ว่ายูเครนไปเล่นนอกเกม ผลที่ตามมาเสียมากกว่าดีหรือไม่ติดตามต่อไปนะครับ